จากที่ลองมาเมื่อกี้ผมได้ลองตัว Dura-Ace นะครับ ก็ รู้สึกว่าเป็นชุดเกียร์ที่ตอบโจทย์ในการปั่นไม่ว่าจะแข่งหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับผม คือพอเปลี่ยนเกียร์หรืออะไรมันมันไวมากเลยครับ feeling ของมันนะครับแบบเรากดแล้วมากดแล้วมาเลยอะครับ
ส่วนตัวก็ชอบ Dura-Ace นะครับ เพราะว่านิ่มนวลดีนะครับ เปลี่ยนเกียร์ค่อนข้างไวเบรกมั่นใจนะครับ น่าจะเหมาะกับสายเขานะครับ สายแข่งน้ำหนักค่อนข้างเบา
Dura-Ace ครับ ก็ดีมันมันมันกดเปลี่ยนเร็วดี แล้วก็ smooth มาก
ลองตัว Dura-Ace ไปครับผม มันต่างกับ Ultegra ตัวเก่าเยอะมากครับ นุ่มมือลงง่าย แทบไม่รู้สึกเลยว่าเปลี่ยนเกียร์มันแบบกึบกึบกึบ ดี
เออเป็นรุ่น Dura-Ace ครับ ก็รู้สึกว่ามัน smooth ดีครับ
รุ่น Ultegra ครับผมอ่าผมว่าค่อนข้างเนียนด้วยด้วยที่รถเขาสมบูรณ์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ไซส์พอดีกับผมด้วยพอดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าโอเคใช้ได้เลย เปลี่ยนได้เลยตอบสนองได้ไวไวกว่าตัวเก่าผมใช้ Di ทู ตัวเก่าอยู่แล้วเป็น Ultegra อยู่แล้วด้วย
เมื่อกี้ก็ลองตัว ร้อยห้า Di ทู สอง speed ตัวใหม่อะครับผม ก็ชอบดีเปลี่ยนลื่น แล้วก็ไม่ต้องมาจานหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนไวมาก ไม่ต้องมาพะวงเรื่องหลบโซ่ พุทจับง่าย
ชิมาโน่เท่านั้นครับผม
สุดยอดมาก ๆ ครับ
แต่รวดเร็วดี
นุ่มสุด
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดมาก
จับง่ายเปลี่ยนไว